สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน Dragon Ball GT นะฮะกับตัว Super Saiyan สี่ Vegeta นั่นเองก็คือจะเป็นตัวลายของ Dragon Ball GT นะฮะที่เคยออกมาหลายตัวแล้ว ซึ่งเรารอบนี้เป็นของ Vegeta นั่นเองหน้ากล่องเป็นแบบนี้ อันนี้ด้านข้าง อ่าอันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนและก็ด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในกันดีกว่า อ่าซึ่งอันนี้นะฮะในกล่องก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ นี่ อันนี้จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะครับอ่า อันนี้ก็คือจะแบ่งมาเป็นตัวอันนี้จะมาเต็มๆคือครึ่งบนครึ่งล่างแยกหัวแยกหางเสาและก็ฐานมาให้เป็นฐานวงรีสีดำนะฮะแบบนี้ นะครับ อันนี้เราจะมาแกะดูภายในกันดีกว่ามา ตัว นะฮะอันนี้ก็คือจะมาลักษณะแบบนี้ตัวกางเกงเนี่ยก็คือจะมีเล่นสี เป็นเงาเงาตามรอยนะฮะก็คือกางเกงจะมีรอยแบบเป็นรอยถลอกเหมือนรอยถลอกรอยเลอะ อยู่ตามร่องเรื่อยๆนี่ทั้งหมดเลย นะฮะ เก็บรอยได้ดีกางเกงเก็บรอยดีมากเลยนี่ นะฮะตัวเชือกข้างเป็นตัวขนข้างบนก็คือจะเป็นสีแดงเลือดหมู นี่นะฮะจะมีไฮไลท์ตามตามเส้นขนที่อยู่ข้างในเนี่ย เป็นดำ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 จุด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 ไฮไลท์เข้าไปอยู่เต็มเลย นะฮะนี่ตัวกล้ามเนื้อก็มีไฮไลท์นะฮะตามร่องเหมือนกัน อ่าถุงมือมีนิดนึงอ่าเป็นร่องรอย นะฮะเหมือนรอยต่อสู้ประมาณนั้นเลย อ่ากางเกงทำสวยฮะตัวนี้กางเกงทำสวยมาก นี่ อ่ามีรายละเอียดของการต่อสู้ตัวรองเท้าก็คือจะเป็นโทนอ่ะม่วงแล้วก็ปลายเป็นสีทองนะฮะ ทำออกมาได้โอเคเลย หัว อ่าก็จะเป็นร่างของซุปเปอร์ไซย่าสี่แต่ว่าตัวเบจิต้าหน้านี้เอาตรงนะผมว่าไม่ค่อยสวยนี่ จะ น่าจะประมาณนี้ หน้าไม่ค่อยเหมือนนะถ้าเอาจริงๆนะ อ่าแต่คือจะเป็นรุ่นซุปเปอร์ไซย่าสี่ผมประมาณนี้สีออกน้ำตาลดำนะ ออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะ อ่าแล้วก็มีหางหางก็เป็นสีปกติมีไฮไลท์ดำๆอยู่ข้างในบ้าง นิดหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นเสา อ่า แล้วก็ฐานจะเป็นฐานวงรีสีดำ อ่าดำทึบนะฮะอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราประกอบดูกัน อ่ะ ประกอบเสร็จกันก็จะอยู่ท่าทางประมาณนี้นะครับ คือจะเป็นท่ากำลัง ปล่อยพลังเหรอหรือต่อยหรืออะไร ยังไงสักอย่างหนึ่ง อ่าก็คือลักษณะจะประมาณนี้ อ่าเป็นอีก action หนึ่งของเบจิต้านะผมว่าถือว่าโอเคนะ ท่าสวยดี อืมพอใส่เสาก็จะอยู่ประมาณ นี้นะฮะเดี๋ยวเราหมุนให้ดู นี่ มันก็จะอยู่หน้าแบบประมาณเอียงประมาณนี้นี่นี่นี่นะฮะก็คือจะเป็นท่าพุ่งด้านข้างเข้าไปแบบนี้นี่ อืม อ่า ทีนี้ความสูงนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณยี่สิบเซน นี่ฐานถึงหัวเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบเซนก็นะเป็นความสูงรวมเสาเข้าไปด้วยก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ กับไซส์ประมาณนี้นี่ ถือว่าใช้ได้ตัวนี้แต่ถ้าเทียบกับตัวเก่าผมว่าตัวเก่าสวยกว่า ตัวนี้มันรู้สึกยังไม่สุดอะนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะของลาย Dragon Ball GT นั่นเองกับตัว Super Saiyan สี่ Vegeta นะฮะถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ